สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม EvanZ_Craft เช่นเคยนะฮะ ก็ตรงนี้ก็เป็นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเนาะ นี่ก็พี่ชายคนโตนอนอยู่ด้านล่างผมนอนอยู่ด้านบน นี่ก็เป็นแอร์เนาะ นี่ตัวผมเอง ผมอยู่นี่ ลงมาแป๊บ อู้เสียวจัดเลยอ้ามันไม่เหมือนกับที่นอนของที่บ้านเลยอะที่นอนของที่บ้านมันจะรู้สึกก่อน มันจะรู้สึกดีกว่านี้
Across the world, you will be surprised by just what animals.
นี่เนาะก็ จะเป็นตัวผม อยู่ในชุดนี้แหละ อันนี้ก็เป็นทีวี อ้าว
Is how animals talk to each other.
เปิดตอนเมื่อ คืน จาน จานเปิดตอนเมื่อคืนนะจานเปิดตอนเมื่อคืน อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำเนาะ ผมก็ว่ายน้ำเป็นแล้ว ว่ายน้ำเป็นนานแล้วแหละ Good bye.
When animals face danger, they use different ways to sound the alarm.
Just oh oh man here's go. อันนี้ผมก็ลงไปไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวกางเกงเปียก บอกตรงๆเลยนะ คำนี้ว่า ว้าว ก็ประมาณนี้ งานไม่ได้เอามา ตายนี่ สอบไม่ติด Yes, I can get some more. อ่ะแขนไม่ถึงพี่ใหญ่เขาจะได้ฟุบ I can get some more. ว่ายน้ำท่ากบให้ดูหน่อย ว้าว เจ๋งมากพี่ชาย เจ๋งมากพี่ชาย นี่ก็เป็นห้องพักข้างๆเนาะ แล้ววันนี้ผมก็จะเป็นวันสุดท้ายด้วยนะครับ ที่ผมจะกลับ ตอนนี้ก็ตอนสิบโมงแล้ว คุณครูยังไม่ส่งมีดมาเรียนเลย สิบโมงสามนาทีเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นลายฉลามหัวค้อน พี่หลามหัวค้อน Give me a second please.
But trips to the waterhole can be dangerous for babies.
And bingo. โอเค อันเดียว
This calf is stuck in the deep mud.
อืม อร่อยแน่
His mum tries to help, but she can't get a good grip.
นี่ก็ห้องน้ำนะฮะไม่เคยใช้ห้องน้ำผมไอ้สเก็ตก็เอามาจากบ้าน ของเก้าของผมแล้วก็คนวาวาบา มากันห้าคน
Hearing his distress calls, the matriarch rushes to his rescue.
โรงแรมนี้ชื่อว่า The Best Vacation
Finally,
โรงแรมอำเภอ
by last-ditch effort,
เมืองจังหวัดสงขลาเนาะ
he's able to clamber free.
โคตรหรูว่าบอกลง
Communicating with one another is an important way to keep safe. So how do elephants make sounds?
ไปเกาะหนูเกาะแมวอยู่ฝั่งนู้น
They make them in a similar way to us.
ไว้ผมมีโอกาสว่ายน้ำเดี๋ยวผมก็ว่ายน้ำให้โชว์นะ
Calls generate a frequency,
ผมสูงร้อยสามสองเซน
and their mouth and nasal passage
ว่ายน้ำสระลึกได้ แล้ว
modify this sound. But unlike us, they have a secret weapon. Their trunk.
ว้าวคู่
ไปดีเรียนให้ดีเลย
ฮะ
ไปเรียนให้ดีเลย
โอ้ย
นั่งเรียน
คุณครูยังไม่ส่งมีดมาเรียนเลย คุณครูยังไม่ส่งมีดมาเรียนเลยไอ้นั่นวิชาภาษาไทยคุณครูส่งมีดมาผิด นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะ
Their tremendous trunk isn't just essential.
สำหรับคลิป นี้ก็มีเพียงแค่นี้นะ บ๊ายบาย